สวัสดีจ้า วันนี้เป็นวัน ใส่บาตรต้อนรับปีใหม่ของหมู่บ้านทะลีนะคะ ตอนนี้พระท่านกำลัง ใส่บาตร กำลังใส่บาตรกัน
ใส่ เอาอันนี้ก็เน้นมาหน่อย
ตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง
อยู่อันนี้ตะดุน
ต้อนรับปีใหม่ ที่บ้านทะลีตำบลบ้านกงอำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่น
ไอ้เสียหนาวเนาะ เสียหนาว
ใส่ไปเรื่อยๆ อ๋อเทเลย องค์สุดท้ายเทเลย
เพื่อล่ะเบ้ย เฮ้ยบ่เบาซื้อเด้เนาะ อย่าเอาไปซื้อเราเด้อบ่ซื้อเราซื้อแต่เบียร์เราพุ่นน่ะ นั่นล่ะ บ่ได้มาก็ได้เงินเท่าไหร่แม่นบ่
อันเยาว่าตั้งใจมาบวชนี่ต้องตั้งใจมาเอาเงินติซั่น <laughs> สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ มาฮอดมื้อเฮิงตัว
ว่านนี่ครับ
ฮะ
ว่าน
อ้าวบ่
แรกครับ
ฮะ ประมาณวันอาทิตย์แม่ ยังบ่รู้ถ้าอาทิตย์แม่มาก่อน แล้วไปนครพนมไปบ้านเมียเดี๋ยวเราก็มา
เดี๋ยวแม่ไปเอากระดาษมาให้
แล้วก็เดินกลับ
มานั่ง
ไปยืนตรงนั้นเป็นแดดปะ
เป็นหมู่บ้านเล็กๆ บ้านเล็กๆแต่สามัคคีกันดีมาก มาร่วมทำบุญกัน
แย่งแม่นะแม่พาพี่จมูกแม่ไป
มีคนรอรับต่อ สิ้นสุดการทำบุญของวันนี้ โน่นยาวไปถึงโน่นเลย เรียบร้อย เหลือแค่กรวดน้ำ
ลืมเอาน้ำโอ้น้ำอยากกิน
นี่เสด็จแม่นี่พี่สาว
คนน้อยๆ
สิ้นสุดใส่บาตรแค่นี้นะคะ